เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ท่า Russian Twist ค่ะ ให้นั่งชันเข่าขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ twist ลำตัวขวาซ้ายแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำกันทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมาจะเป็นท่า Seated Knee Crunch ค่ะ ให้ชันเข่านะคะ แล้วก็เตะออกไปแบบนี้เลยนะคะ ยกเข่าขึ้นมาจนถึงหน้าท้องแล้วก็เตะออกไปแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เปลี่ยนเป็นท่านอนนะคะ Flutter Kicks ค่ะ ให้สอดแขนนะคะ ทั้งสองข้างไว้ที่บริเวณหลังล่าง เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เตะขาขึ้นไป สลับขวาซ้ายนะคะ บนล่างแบบนี้เลยค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ท่านี้จะช่วยบริหารหน้าท้องด้านล่างค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ นอนราบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือให้เตะสลับนะคะ ไขว้ขากันแบบนี้เลยนะคะ เป็นท่า Scissor Legs ค่ะ เราจะทำกันทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ สิ่งสำคัญก็คือให้หายใจเข้าออกตลอดเวลา แต่ว่าเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะทุกคน ต่อไปเปลี่ยนท่าเป็นท่าทวิสต์นะคะ ให้เอามือทั้งสองข้างแตะไปที่บริเวณน่องทั้งสองข้างเลยนะคะ ทวิสต์ขวาซ้ายแบบนี้เลยค่ะ
Yeah. Mirrors they never lie. Don't see myself in eyes. Why can't I get it right? I don't know.
ต่อมาเปลี่ยนเป็นท่า reverse crunch ค่ะ ให้ยกขาขึ้นไปนะคะ พร้อมกับเกร็งหน้าท้องเอาไว้ เตะขึ้นไปด้านบนแล้วก็เตะลงมาด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ปวดหลังนะคะ ให้เอามือทั้งสองข้างนะคะ สอดไว้ที่หลังล่างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะได้ป้องกันอาการบาดเจ็บที่ด้านหลังค่ะ
Don't know who I am. Oh, I do the same and I lost control again.
เอาละค่ะทุกคนพักเล็กน้อยนะคะ เซต2ไปค่ะทุกคน เอาละค่ะ พักเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ เป็นท่า leg extension ค่ะ ให้เตะขาออกไปนะคะ ขวาซ้ายแบบนี้เลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าอยากจะ challenge ตัวเองนะคะ ให้เตะเกือบถึงพื้นก็ได้ค่ะ
I do the same and I lost control again. I don't know who I am. Oh, I do the same and I lost control again.
เอาละค่ะ เปลี่ยนเป็นท่า Marching Glute Bridge ค่ะ ท่านี้ช่วยบริหารหน้าท้องด้านล่างแล้วก็ก้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนพักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเปลี่ยนเป็นท่า Glute Bridge ค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ตอนขึ้นมา 3 วินาทีแล้วก็ผ่อนลงมาค่ะ เอาละค่ะทุกคนพักเล็กน้อยนะคะ เซต2ไปค่ะทุกคน ต่อไปสลับเป็นท่านอนคว่ำนะคะ ใครที่มีเก้าอี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เป็นเก้าอี้ที่ใช้นั่งที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะเราใช้แค่พยุงตัวค่ะ เป็น Mountain Climber แบบนี้นะคะ ให้ยกขาขึ้นมาจนถึงบริเวณเอวนะคะ ส่วนใครที่ทำไม่ได้ ให้ยกขาแตะสลับซ้ายขวาให้ถึงบริเวณสะโพกก็พอค่ะ เอาละค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ แพลงค่ะทุกคนให้ใช้เก้าอี้ช่วยนะคะสำหรับพยุงตัวแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำกันทั้งหมด 1 นาทีค่ะทุกคน เทคนิคนะคะ ให้เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ขมิบก้น แขม่วท้อง หายใจเข้าออกตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญก้นต้องไม่โด่งนะคะ ใครที่ก้นโด่งให้กดก้นต่ำลงมานะคะ น้ำหนักของการบริหารท่านี้นะคะ จะอยู่ที่แกนกลางลำตัวบริเวณหน้าท้องด้านตรงกลางเลยนะคะ ไม่ใช่ที่หัวไหล่นะคะ ใกล้จบเซตแล้วค่ะทุกคน นับถอยหลังไปด้วยกันเลยนะคะ อีก 25 วินาทีค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆค่ะ 10 วินาทีค่ะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ถ้าเกิดทำทุกวันนะคะ รับรองหน้าท้องแบนราบแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ